กลายเป็นประเด็นให้วิพากษ์วิจารณ์กันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับนักแสดงสาวที่ผันตัวมาเป็นพิธีกรรายการมืออาชีพ อย่างแพทณปภา ตันตระกูล โดยเป็นดราม่าจากรายการตีสิบเดย์ตอนครอบครัวสถานทุ่ง นางบีและอ้ายสติ๊กที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่คุณวิทวัฒน์ สุนทรวิเนศและแพทณปภา ตันตระกูล เป็นพิธีกรดำเนินรายการ โดยรอบนี้นางบีและอ้ายสติ๊กก็มาพร้อมลูกๆ ประกอบไปด้วยออสติน เจสกา เจนสัน และน้องคนสุดท้องเจเดน ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์รายการในครั้งนี้ด้วย และมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นางบีกำลังเล่าถึงว่าลูกๆของเธอไม่ได้เรียกอ้ายสติ๊กว่าพ่อ จะเรียกชื่ออย่างเดียว ซึ่งต้องเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าอ้ายสติ๊กไม่ใช่พ่อแท้ๆของออสติน เจสกา และเจนสันค่ะ แต่อ้ายสติ๊กก็รักทุกคนเหมือนลูกแท้ๆ และช่วงที่นางบีกำลังเล่าชี้แจงว่าที่ไม่ได้เรียกพ่อเพราะอะไร แต่อยู่ๆพิธีกรสาวแพทณปภาก็พูดแทรกขัดจังหวะนางบีมาเฉยๆ และประโยคที่เธอเอ่ยมานั้นทำเอาผู้ชมที่ดูถึงกับอึ้งและลงความเห็นว่าพูดมาได้อย่างไร ลองไปฟังบางช่วงบางตอนในส่วนนี้กันดีกว่าค่ะ
แต่เกิดอย่างนี้นะคะเขาไม่เรียกแม่เขาไม่เรียกพ่อนะคะก็เขาไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เพราะว่าเขาคิดว่าเขามีแค่พ่อแม่คนเดียวแต่ในเมืองไทยเราอาจจะคิดว่าถึงจะไม่ใช่พ่อแม่ที่เกิดมาน่ะแต่เขาก็เลี้ยงดูอย่างเงี้ยแต่คือทุกคนเข้าใจไหมคะว่าเขาเพิ่งอยู่
ไม่แพทว่าความรู้สึก
ใช่ค่ะ
คือถ้าเทียบกันนะคุณอาแพทว่าเป็นความรู้สึก
ค่ะ
เพราะอย่างลูกแพทเรียกพ่อค่ะ
อ่า
แต่แพทไม่ได้สอน
เอาใช่ไหมคะอ่า
อันนี้แพทพูดได้เพราะว่าแพทไม่ได้สอนนะคะแต่ว่าเขารู้สึก
ค่ะ อ่าโอเค
เขารู้สึก
และในส่วนนี้แหละค่ะ ที่ผู้ชมต่างลงความเห็นว่าไม่เหมาะสม เหมือนแพทณปภากำลังจะสื่อว่าเพราะลูกๆของนางบีไม่ได้มองอ้ายสติ๊กเป็นพ่อเลยไม่ได้เรียกพ่อ และที่น้องเรดลูกของแพทณปภาเองเรียกพีว่าพ่อเพราะรู้สึกว่าพีเป็นพ่อจริงๆ ทั้งๆที่เรื่องนี้เป็นเรื่องความแตกต่างทางวัฒนธรรมแต่พิธีกรสาวสวยกลับดันเอาความคิดของตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและนำมาเปรียบเทียบซะอย่างนั้น และพฤติกรรมการพูดแทรกของแพทณปภาก็ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ ถ้าใครได้ดูรายการที่แพทได้เป็นพิธีกรบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นรายการของตัวเองอย่างรายการโดนเทเสมาที่แพท หรือรายการตีสิบเดย์ก็จะเห็นว่าแพทณปภาพูดแทรกแขกรับเชิญบ่อยมาก แต่ครั้งนี้นับได้ว่าเป็นครั้งที่ชาวเน็ตลงความเห็นตรงกันว่าไม่เหมาะสมที่สุดเลย เพราะดูจากสีหน้าของอ้ายสติ๊กก็น่าชาไปเลยล่ะค่ะ